ผู้ใดก็สงสัยมาว่าน้องสีนุ่นมีผู้บ่าวหรือยังนะคะ นี่ไงนะคะ
คาดว่าสำนี่เนี่ยประมาณ 1,000 พอได้นี่ 1,000 บาทได้นี่
มันเยอะเนาะ
แม่น
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเอื้อ FC ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะ น้องสีนุ่นนะคะ อยู่บ้านคุณยายกับคุณนานันนะคะ แม่ครัวแห่งโคกหนองนาเฮาวันนี้เข้ามาในบ้านนะคะ
ค่ะสวัสดีจ้า
จะมีเมนูนะคะมานำเสนอให้ปั่นพี่ๆ FC เบิ้งวันนี้ทำอะไรคะนานันวันนี้
มื้อนี้เรามุกต่อเด้อมุกไข่ต่อวันนี้นะมื้อนี้สิเฮ็ดใบตอง งวดก่อนน่ะเห็นใส่หม้อนี่เขาได้เห็นใบตองวันนี้นะ
อ๋อคือก่อนเฮาเป็นหมกหม้อเนาะเธอนี้เฮาก็เลยจะเป็นหมกใบตองนะคะน้องนุ่นก็มีหน้าที่แบบว่ามานั่งเซตใบตองซื้อๆนะคะเบียกหลักๆ
เตรียมใบตองไว้นี่นะ
ค่ะนี่เนาะนั่นก็จะมกต่อแปลว่ามกใบตองเนาะนั่นเนาะต่อก็คือต่อมาจากโคกหนองนาเฮานั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีที่ว่ายังเหลืออยู่ก็คือจักมองก็3 มองวันนั้น
เหลือ3 โมงมันใกล้เราออกพรรษาเขาก็ได้ออกก่อน
เฮาออกก่อนละกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เหลือสักห้างแล้ว <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวไปเอานะก่อน
ฮะ
ต่อเจ๊ยังไม่ได้เอามาอยู่
ยังบอกเอาต่อมาสู้คาตาฟอยนะคะ เดี๋ยว
โซ่ต่อก่อน
โซต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือต่อทั้ง3ห้างในบอลนั่นเลย
แม่น
อ๋อนะคะ
ไปห้างน้อย
แบ่งสรรปันส่วนมาแล้วก็เลยได้เท่านี้ก็จะทำมกนะคะ
ห้างน้อยอันนะ
เป็นมกใบตองเนาะเตรียมผักอีตู้แล้วก็มีไข่ แต่ว่าเห็ดนี้นั่นเอามาทำอะไรเห็ดเนี่ย
ต้นหอมบ่ มานึ่งน้ำกันใส่น้ำกัน
อ๋อเห็ดเอามานึ่งใส่น้ำกันนะคะจริงงงว่าเอ้ามีเห็ดนางเห็ดอย่างก่อนเห็ดนางลมก็คือว่าเห็ดนางฟ้ามันอันเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะเราจะนึกว่าคนละเห็ดนะคะ
กันนั่นละ
อันเดียวกันเนาะก็มีหอมมีผักอีตู้มีไข่มีต่อมีใบตองแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะไปดูวิธีการเองกันค่ะทุกคน เธอผู้ใดก็สงสัยมาว่าน้องสีนุ่นมีผู้บ่าวหรือยังนะคะ นี่ไงนะคะจะได้ผมเป็นลูกแล้วนี่ <laughs> ลูกคนข้างบ้านนะคะถือว่าผมเปิดเผยผู้บ่าวเปิดเผยว่ามีลูกแล้วไม่ใช่นะคะถึงน่าจะเหมือนกันก็ตามนะคะ น้องไบร์ทนะคะ <laughs> บ่มีนะคะมีแต่ผู้บ่าวน้อยนะคะ มาจีบทุกมื้อมาให้อุ้มทุกวันก็คือน้องไบร์ทของเรานั่นเอง
เดี๋ยวสลบ
น้องไบร์ท คนหล่อนะคะ แห่งคุ้มปลาแก่คนใหม่เอาน้องมาดูต่อด้วย เคยเห็นปะต่อ แต่น้องยังรอมาได้เลยค่ะแต่ปีกว่าๆนะคะทุกคน
เต็มตักแล้ว
<laughs> ปีกว่าๆแต่ว่า
เต็มตักแล้วนี่นะ
นี่ค่ะผู้บ่าวน้อยมาหาน้องซึ่งทุกวันนะคะ FC ไม่ต้องสงสัย มาทุกมื้อ เนาะ เนี่ยทุกคนต่อนะคะเราเตรียมแล้วแล้วก็ทำยังไงคะตอนนั้นขั้นตอนแรก
เอาตอกไข่ก่อนเนี่ยตอกไข่ลงไปเลยนี่
ตอนนี้ไฟดับนะคะ ทุกคนอยู่เฮือนนะคะจะบอกว่าไฟดับ
ตียากเด้เอาใส่ตีไข่ มันคือใหญ่เนาะ กระซ่า เห็นไหม
ใส่ไข่ซีโน่ยแล้วก็ คือวันนี้นะ
ลงไปเลยนุ่น
ใส่ อันนี้ผงนัวมีใส่ผงนัวใส่น้ำปลา ผงนัวนี่เขาใส่จาก
น้ำปลาเด้อลงไปสอง
เยอะไปปะ
เอาเลยเอาเลยนุ่นเออ
เอาอีกไหม
อีกจะหน่อยอีกจะหน่อย
<laughs> เอาอีกปะ
เออ
มันจะได้นัวนะคะ ใส่อะไรก็นัวหลายอีหลีละ
ตามด้วยเกลือ
เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยบ่ได้ใส่หลายยามมันเค็มเกิน เพราะว่าจะใส่น้ำปลาแดกอยู่ เพราะว่าเขาใส่ทั้งน้ำปลาพร้อม
ตีไปนี่นะ
ตีไข่แล้ววันนี้ไข่ที่เราจะลงนี่บอกแล้วก็
แมน
คนๆแล้วก็เอาไปใส่ใบตองแม่นบอก
ห่อใบตองไปนี่นะ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ลงไปเลยนี่ ไปเลย โอ้เป็นแต่แซ่บแท้นี่ ปีละครั้งเด้อ นี่ ตัวใหญ่แท้นี่ ตามด้วยตู่กับหอมลงไปเลย เอ้ย คาดว่าสำนี่เนี่ยประมาณ 1,000 พอได้นี่ 1,000 บาทได้นี่
มันเยอะเนาะ
แน่น
โอ้กุญแจ อ่า มัน มา
ลองพริกกับเอ็นพริกแดงกับนี่ซะก่อนเด้อผู้ใดอยากกินเผ็ดกะกัดเอา
อู้
เอาละสองพอ พอนี่เนาะ
ใบตองเราไม่ได้ไปตากแดดเนาะมันก็
ใช่ตองเขาก็
น้อย
นี่
เราไม่เน้นสวยงามนะคะ เราเน้น
เน้นความอร่อย
<laughs> เราเน้นความอร่อย เน้นทำปิดได้ก็โอเคแล้ว
โอ้ยมึงดูนะเออนี่โอ้ยงามแต่นี่มึงดูนี่ โอ้ยงามแต่เด้อแต่คนเนี่ยนะห่อบ่งาม
อ๋อ เออที่นี่ห่างที่
บ่โอ้อยู่ในเฮือน
50 บาทเนี่ยถ้าว่าบ่มีคนต่อเลยเลยนี่
เพื่อน แล้วนี่ไอ้ก็ปุ๋ยอยู่นี่ เดี๋ยวของพี่ลีก่อน
ต่อนี่นะเฮาบ่ได้เอามาเลี้ยงเด้อมันมาเองเด้อเนี่ยถ้ารวมกันแล้วจะเป็น4ลังต่อนี่นะเพิ่นก็อยากให้เฮามากินเด้อแสดงว่าดวงดีเด้อนี่เพราะว่า ผู้ใดก็บ่ค่อยมีนะเขาละไปหาทั้งภูทั้งผาก็บ่ได้เฮานั่นเพิ่นมาหาให้เฮาเองเลยนี่ สี่หังผู้ ในโคกหนองนาน่ะอุดมสมบูรณ์ส่ำใด FC เอ้ย
มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะนึ่งนะคะนึ่งไว้กี่นาทีคะหมก
ประมาณ20 นาที
ประมาณ20 นาทีนะคะ ลำบากมากนะคะไฟดับนะคะนึกว่าเป็นมนุษย์ถ้ำ
แม่นยามฝนก็ธรรมดายามฝนน่ะ
แมนเดี๋ยวเราจะ แล้วเดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเดี๋ยวจะไปซิมกันนะว่ามันจะแซ่บปะเรือนะคะมื้อนี้ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเรามาเช็คเบิ่งกันนะคะ20 นาทีผ่านไปแล้ว ไฟดับกันในมา FC โอ
คิดเอารถนี่ โอ้น่าจะได้แล้วนี่
้ หอมมากค่ะ
เติมมันก่อน
เดี๋ยวเราขอเช็คสักครู่
เออ
ให้เช็คเบิ่งว่ามันได้หรือยังนะคะ ไฟดับก็ยังหมอมาเลยพี่น้องเอ้ยนะคะมื้อนี้
โอ
โอ้
ยนี่น่าจะได้แล้วนี่
้
อ๋อ
ไอ้ปูสุกแล้วเออโอเค ได้การ
ได้การนะคะนี่ เรียบร้อยแล้ว
นึ่งเห็ด
นึ่งเห็ดค่ะ นึ่งเห็ดต่อเลยเนาะหลังจากแบบห่อเอานี้ออกปุ๊บแล้วก็นึ่งเห็ดต่อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เห็ด อันนี้เราแบ่งมาแล้วนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนนะคะนึ่งแล้วแต่ว่าจะตอนแรกว่าจะทาไฟมาเป็นชั่วโมงแล้วท่านได้มาค่ะ FC ก็เลยโอ้ยมากินใต้แสงแฟลชนะคะใต้แสงเทียนให้ FC เบิ่งนะเดี๋ยวให้นารันแกะให้เบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะทุกคน
คือว่าเสือของว่ามันหิว
เพื่อละฟ้ามีอีกชั่วโมงหนึ่งหิวทนบ่ไหวเอาซะก่อนเด้อ เดี๋ยวมันเย็นแล้วมันก็สิบ่แซ่บต้องกินร้อนๆ
อืม
โอ้พุ่นน่ะโอ้ย
นี่ค่ะ FC แล้วเราก็มีเฮ็ดนางฟ้าพร้อมด้วยเฮ็ดนางลมเอ้ยเป็นบ่เฮ็ดยังก็อ๋อเดี๋ยวกัน
พุ่นน่ะ แม่นอันเดียวกันนั่นแหละอันนางลมกับนางฟ้าอันเดียวกัน
<laughs> โดนหล่นตลอดมา
ภาคกลางของห้องนางฟ้าเฮ็ดนางลมอันเดียวกัน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวมาจะซิมนะลำดวนกะอยากข้าวนำดิเด้ มาค่ะเดี๋ยวจะซิม แต่เฮ็ดนางฟ้าน้องนุ่นมากินอยู่
โอ้ย แค่เห็นกันคือน้ำลายเลยนี่คือน้ำลายถ่าแล้วนี่
เดี๋ยวซิมให้ FC เบิ่งก่อนคำหนึ่ง
โอ้ แซ่บ
เคยกินแต่หมกหม้ออันนี้เป็นเทือที่สองที่กินต่อค่ะแล้วต่อนี่ก็คืออย่างที่บอกว่าปีละครั้งเท่านั้น
แม่น
บ่แม่นว่าอยากกินยามใดก็ได้กินเด้มันต้องได้กินแค่ช่วงนี้หมอนั่นน่ะเนาะแค่ช่วงเดือนช่วงเข้าพรรษาอย่างประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวสนุนจะอันนั้นให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าบ่กล้ากินดอกตัวดำๆเราจะกินตัวที่มันเป็นไข่เบยนะ
แซ่บดีเด้อบ่ได้ตัวเด้นี่ แซ่บดีเข้ากันเถอะเด้อนี่นะ
อันนี้ไข่มัน
โอ
มันมัน้เนาะมันแบบยำปุ๊บแตกปุ๊บเลยนะ สุดยอดนะเนาะ
นั่น
นั่นคือกินจริงแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้องทุ่มต้องขอตัวแล้วนะคะเพราะว่าไฟกับมาจะเทินนะคะเดี๋ยวต้องขอตัวไปกินข้าวแล้วค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนจากกันไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆไว้สำหรับพลาดคลิปหน้าเนาะส่วนมุกต่อหลายๆนี่เราก็ไปแจกจ่ายอันพี่น้องเราเนาะให้ได้กินด้วยกันข้างบ้านก็ได้กินหมดนะคะทุกคน ก็ <laughs> คลิปนี้ขอตัวแล้วค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย